เออ เห็น โอ้โห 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 โอ้โหกรี๊ดใส่กล้อง โอ้โหกรี๊ดใส่กล้อง สุดยอด สุดยอด เสียงดี เฮ้ย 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 เฮ้ย
เต็มที่
เหมือนแบบจ้างให้กรี๊ดใส่กล้อง
อืม
วายวายวาย อืมคึกอะคึกแต่เช้าเลยเหรอ คึกแต่เช้าเลย อุ้ย นู่นเสียงดังไปถึงนู่น นู่นนู่นปากซอยนู่น เสียงดังไปถึงนู่น คาเฟ่นู่น อู้ กรี๊ดดังไปถึงคาเฟ่นู่น เออ เออ เออไม่ได้คุยนะกรี๊ดอย่างเดียว เออ กรี๊ดอย่างเดียวไม่คุยเลย อุ้ย ครับ